เรามาทำความเข้าใจกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เป็นของผู้ใหญ่นะคะ ของคุณแม่ที่ใช้สำหรับเช็ดฝ้ากระ จริงน้ำมันมะพร้าวโดยธรรมชาติทั่วไปเนี่ยเขาจะมีกรดไขมันอยู่ 2 ตัวที่เรียกว่าไลโนเลอิกแล้วก็โอเลอิกค่ะคุณแม่ เนื่องจากว่าอีเจ้าไลโนเลอิกที่เป็นองค์ประกอบในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยช่วยบำรุงผิวถูกต้องไหมคะ ส่วนเจ้าโอเลอิกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นคล้ายๆ สารลดแรงตึงผิว นั่นหมายความว่าช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นคราบแป้งนะคะ คราบไขมันเวลาเราทา BB CC ครีม ครีมโลชั่นอะไรที่เราทา หรือฝุ่น PM หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตกค้างอยู่บนหน้าเนี่ยอีเจ้าโอเลอิกเนี่ยมันช่วยชำระล้าง เนื่องจากว่ามันเป็นสารลดแรงตึงผิวด้วย เช็ดหน้าเราเฮ้ยแบบหน้าใส หน้าเนียนเกลี้ยงใสก็เพราะสารตัวนี้แหละค่ะ ก็ถ้าคุณแม่จะเอาแบบเรื่องของการทำความสะอาด หรือคลีนหน้า work แนะนำให้ลงน้ำมันมะพร้าวก่อนทุกตัวค่ะสำลีนี่ดำเมี่ยงเลยนะคะ หน้าใครเป็นกระเป็นจุดดำๆซึ่งเราไม่รู้ว่าสาเหตุมันดำเพราะอะไร ฝุ่นหรือเปล่าเหงื่อกับฝุ่นเจอกันนะ ถ้าคุณแม่ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขวดนี้เช็ดนะ มันจะลอกเป็นขุยๆเป็นเส้นๆเลยค่ะคุณแม่